ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีรายงานด่วนที่สุดที่กำลังกลายเป็นกระแสสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่าง Al Jazeera ได้ออกมาเปิดโปงข้อมูลลับที่สุดซึ่งไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเป็นภาพเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึงและสะท้อนถึงความเน่าเฟะภายในกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุด โดยในรายงานดังกล่าวได้เผยให้เห็นวินาทีชีวิตที่ทหารเขมรเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายครั้งมโหฬาร ของเครือข่ายอำนาจที่ครองเมืองมาอย่างยาวนาน สถานการณ์ในตอนนี้กำลังทวีความรุนแรงและซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเมื่อความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยอำนาจและผลประโยชน์ กำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโนทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมาก เริ่มตระหนักถึงความไม่ชอบธรรมและภาระสงคราม ที่พวกเขาถูกบีบบังคับให้แบกรับ จนนำมาซึ่งการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลเสียงกระสุนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ได้เล็งมาที่ฝั่งไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือเสียงสะท้อนของความขัดแย้งภายในที่สุก งอมจนถึงขีดสุดจากการวิเคราะห์ภาพฟุตเทจที่ Al Jazeera นำมาตีแผ่ เราจะเห็นได้ว่ามันคือความพยายามในการปกปิดความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบตามแนวตะเข็บชายแดน ความจริงที่ว่านั้นคือการมีอยู่ของโกดังเงินสดขนาดมหึมาที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ดิน ภายใต้การดูแลของนายทหารระดับสูงที่ใกล้ชิดกับตระกูลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชา แหล่งข่าวระบุว่าโกดังแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่เก็บเสบียงหรืออาวุธ แต่มันคือคลังมหาสมบัติที่รวบรวมเงินจากการส่วยและธุรกิจผิดกฎหมายข้ามชาติมูลค่ามหาศาล มหาศาลข้อมูลจากสายลับภาคสนามระบุว่าจำนวนเงินสดที่ถูกแช่แข็งและซุกซ่อนอยู่นั้นอาจมีมูลค่าสูงถึงหลายพันล้านบาทซึ่งเงินเหล่านี้ถูกเตรียมไว้เพื่อเป็นทุนสำรองในกรณีที่เกิดรัฐประหารหรือความวุ่นวายทางการเมืองในพนมเปญแต่ทว่าแผนการที่วางไว้อย่างรัดกุมกลับต้องมาสะดุดลงเมื่อความลับนี้รั่วไหลออกไปสู่สายตาชาวโลก การเปิดโปงของ Al Jazeera ในครั้งนี้ถือเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ต่อผู้นำกัมพูชาที่พยายามสร้างภาพลักษณ์ความโปร่งใสมาโดยตลอด แรงสั่นสะเทือนจากการแฉครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในระดับนานาชาติองค์กรตรวจสอบการเงินระหว่างประเทศเริ่มขยับตัวเพื่อติดตามเส้นทางการเงินที่ผิดปกติเหล่านี้ ขณะที่ภายในกองทัพเขมรเองความหวาดระแวงได้แผ่ซ่านไปทุกหย่อมหญ้า ทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องทนหิวโหยอยู่แนวหน้าเริ่มตั้งคำถามว่าในขณะที่พวกเขากำลังสู้รบและล้มตายเพื่อแผ่นดิน แต่ทำไมผู้บังคับบัญชาของเขากลับมีกองเงินกองทองซุกซ่อนอยู่หลังแนวรบ ในขณะเดียวกันทางฝั่งไทยได้รับทราบเบาะแสสำคัญนี้ ผ่านช่องทางข่าวกรองทางทหาร กองทัพไทยภายใต้การนำของหน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ชายแดน ได้รับคำสั่งด่วนที่สุด ให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราและเฝ้าระวังการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินที่อาจหลบหนีข้ามฝั่งมา ความเคลื่อนไหวของกองกำลังไทยในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อการสู้รบเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงทุนทรัพย์ที่ผิดกฎหมาย การปะทะกันที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงหลังมานี้ ตามแนวชายแดนอาจไม่ใช่เรื่องของเขตแดนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือสงครามตัวแทนเพื่อแย่งชิงและปกป้องขุมทรัพย์ที่กำลังจะถูกยึดครอง ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์ การเมืองวิเคราะห์ว่าการที่ทหารเขมรยิงกันเองนั้นอาจเกิดจากกลุ่มที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์ พยายามที่จะเข้ายึดครองโกดังเงินสดดังกล่าวก่อนที่จะถูกกองกำลังภายนอกตรวจพบ เหตุการณ์ที่ Al Jazeera นำเสนอจึงเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาความขัดแย้งที่ลึกซึ้งและยาวนาน ภายใต้ความเงียบสงบของป่าชายแดนมีความเคลื่อนไหวที่เดิมพันด้วยชีวิตและอำนาจมหาศาล ที่กำลังจะถูกปิดบัญชีอย่างเป็นทางการ ในไม่ช้านี้ การเปิดโปงครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่คลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ทีมข่าวสืบสวนสอบสวนของ Al Jazeera ได้ใช้เวลานานหลายเดือนในการติดตามร่องรอยทางการเงินที่ซับซ้อน จนพบว่าโกดังที่ถูกกล่าวขานถึงนั้น ตั้งอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดบันเตียเมียนเจยและชายแดนไทย ซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติ สถานที่แห่งนี้ถูกพรางตาด้วยอาคารโกดังเก็บสินค้าเกษตรบังหน้า แต่ภายในกลับถูกปรับปรุงให้เป็นห้องนิรภัย ที่สามารถต้านทานการโจมตีจากอาวุธหนักได้ เงินสดจำนวนมหาศาลที่ถูกพบถูกบรรจุอยู่ในลังพลาสติกกัน ความชื้นเรียงรายกันสูงจรดเพดานข้อมูลจากแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่า นี่คือศูนย์กลางการฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค โดยมีตัวเลขสะพัดในแต่ละวันไม่ต่ำกว่าหลายร้อยล้านบาท เงินเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจคาสิโนออนไลน์ที่เฟื่องฟูตามแนวชายแดน รวมถึงค่าคุ้มครองจากขบวนการค้าของเถื่อน ที่ต้องจ่ายส่วยให้กับผู้มีอำนาจระดับสูง เพื่อให้สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้โดยไม่มีใครรบกวน เมื่อความลับนี้ถูกตีแผ่สื่อต่างชาติต่างประณามการทุจริตเชิงนโยบายที่กัดกินโครงสร้างสังคมกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุด ความน่าสะพรึงกลัวของสถานการณ์นี้อยู่ที่การตอบโต้จากพนมเปญ แหล่งข่าวรายงานว่าทันทีที่ข่าวการค้นพบโกดังเงินสดรั่วไหลออกมาคำสั่งด่วนที่สุดถูกส่งตรงจากศูนย์อำนาจให้เคลื่อนกำลังทหารหน่วยรบพิเศษเข้าปิดล้อมพื้นที่และทำลายหลักฐานทั้งหมดทันที แต่ทว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผน เมื่อหน่วยเฉพาะกิจของไทยที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้เคียงได้ใช้เทคโนโลยีการตรวจจับความร้อนและอากาศยานไร้คนขับเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด จนกระทั่งเกิดการปะทะกันเองระหว่างทหารเขมรที่พยายามจะยักยอกเงินบางส่วน หลบหนีกับหน่วยที่ถูกส่งมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของเจ้านาย ภาพที่ออกมาจึงกลายเป็นสงครามกลางเมืองย่อมย่องในเขตป่าลึกเงินสดจำนวนนับพันล้านบาทที่ควรจะถูกใช้ในการพัฒนาประเทศ กลับกลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้คนชาติเดียวกันต้องมาเข่นฆ่ากันเอง กองทัพไทยได้ทำการตรึงกำลังตามแนวรบอย่างเหนียวแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งนี้ล้นข้ามพรมแดน ขณะเดียวกันก็ได้มีการสกัดกั้นขบวนการขนส่งทรัพย์สินที่พยายามจะลักลอบนำเงินผิดกฎหมายเหล่านี้เข้ามาฟอกในระบบเศรษฐกิจของไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ทรัพย์สินของบุคคลใกล้ชิดผู้นำกัมพูชาหลายรายถูกเพ่งเล็งจากองค์กรระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปเริ่มมีการหารือถึงการออกมาตรการแช่แข็งทรัพย์สินเพิ่มเติมเพื่อกดดันให้มีการตรวจสอบที่โปร่งใส การแช่แข็งทรัพย์สินในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชีธนาคารแต่มันหมายถึงการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบบอุปถัมภ์ในกองทัพกัมพูชาเมื่อไม่มีเงินจ่ายส่วยไม่มีงบประมาณลับมาเลี้ยงดูความภักดีความสั่นคลอนในอำนาจของตระกูลที่ครองเมืองมานานจึงเริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆทหารเขมรในพื้นที่เริ่มแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อผู้บังคับบัญชาและบางกลุ่มถึงขั้นแสดงเจตจำนงที่จะขอลี้ภัยทางการเมืองเข้ามายังฝั่งไทยเนื่องจากไม่ต้องการเป็นเบี้ยในกระดานสงครามแย่งชิงสมบัติอีกต่อไป สถานการณ์ในขณะนี้จึงเปรียบเสมือนภูเขาไฟที่กำลังรอวันปะทุครั้งใหญ่ ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในพนมเปญอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การปิดบัญชีส่วยในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การยึดเงินสดแต่มันคือการทำลายรากฐานความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นบนคราบน้ำตาของประชาชนอย่างแท้จริงความตึงเครียดที่เพิ่มขีดสุดตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก ได้นำไปสู่บทเรียนราคาแพงที่กองทัพกัมพูชาต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน เมื่อหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพไทยได้รับคำสั่งให้สนธิกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยซึ่งอยู่ห่างจากหลักเขตแดนเพียงไม่กี่ร้อยเมตรทหารไทยตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของขบวนรถหุ้มเกราะและรถบรรทุกทหารเขมรถที่พยายามลำเลียงวัตถุบางอย่างออกจากพื้นที่ป่าทึบอย่างลนลานท่ามกลางเสียงปืน ที่ยังคงดังระงมจากการยิงกันเองของทหารกัมพูชาที่แตกคอกัน กองทัพไทยได้เข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเด็ดขาดและรัดกุมสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของเหล่านักรบไทยในโกดังลับกลางป่านั้น คือกองธนบัตรสกุลเงินบาทและดอลลาร์สหรัฐที่ถูกมัดรวมกันเป็นปึกใหญ่บรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ยและลังเหล็กนับร้อยใบรวมมูลค่าที่ประเมินในเบื้องต้นสูงถึงหลายพันล้านบาท นี่ไม่ใช่เพียงแค่เงินสดธรรมดาแต่มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันถึงขบวนการส่วยข้ามชาติที่เชื่อมโยงกับผู้นำระดับสูงในพนมเปญอย่างดิ้นไม่หลุดการยึดทรัพย์สินมหาศาลครั้งนี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงทางการทูตในทันทีเมื่อฝ่ายกัมพูชาพยายามกล่าวหาว่าไทยละเมิดอำนาจอธิปไตยแต่ทว่าหลักฐานจากดาวเทียมและพิกัด จี พี เอส ยืนยันชัดเจนว่า โกดังดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญคือเงินเหล่านี้ไม่มีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่าการที่ทหารไทยสามารถยึดเงินจำนวนหลายพันล้านบาทนี้ได้ ถือเป็นการตัดวงจรการเงินของกลุ่มอิทธิพล ที่ใช้เงินเหล่านี้ในการซื้อเสียงและสร้างฐานอำนาจในกองทัพทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็งไว้โดยกองทัพไทยในขณะนี้ ได้กลายเป็นตัวประกันทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้ฝ่ายพนมเปญถึงกับต้องเต้นผาง เพราะเงินก้อนนี้มีความสำคัญต่อการคงไว้ซึ่งอำนาจและความภักดีของเหล่านายพลที่ล้อมรอบตัวผู้นำ หากเงินเหล่านี้หายไป ความเชื่อมั่นในตัวผู้นำก็จะพังทลายลงทันที ทหารเขมราชที่เคยสู้รบเพื่อเงินรางวัล เริ่มเปลี่ยนท่าทีจากการอารักขาเป็นการพยายามเข้าถึงขุมทรัพย์นี้เพื่อประโยชน์ส่วนตน จนเกิดเป็นภาพการแย่งชิงที่น่าเวทนา ในขณะที่การตรวจสอบยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น ข้อมูลใหม่จากสายลับระบุว่าเงินจำนวนนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครือข่ายฟอกเงิน ที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนสีเทาจากประเทศจีนที่เข้ามาลงทุนในธุรกิจคาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษในกัมพูชา เงินเหล่านี้ถูกเปลี่ยนจากผลกำไรของการพนันออนไลน์และการหลอกลวงข้ามชาติให้กลายเป็นเงินสดเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบของระบบธนาคารสากล การที่ Al Jazeera เปิดโปงเรื่องนี้ออกมาพร้อมกับที่ไทยเข้ายึดทรัพย์สินได้พอดี จึงเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีโลกอย่างมหาศาล นายทหารไทยระดับสูงท่านหนึ่งให้ความเห็นว่านี่คือสงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่เพียงแค่กระสุนปืนแต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารและการทำลายฐานรากทางการเงินของระบอบเผด็จการ ประชาชนกัมพูชาที่ทราบข่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในขณะที่พวกเขากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น แต่ผู้นำและเครือข่ายกลับซุกซ่อนเงินมหาศาลไว้ในป่าเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ความโกรธแค้นที่สั่งสมมานานกำลังเริ่มปะทุขึ้นในใจของชาวเขมระ ทุกคนซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้ นอกจากนี้สถานการณ์ที่ชายแดนยังคงมีความเปราะบางอย่างยิ่ง เมื่อมีการรายงานว่ากองกำลังนิรนามบางส่วน พยายามที่จะลอบเข้ามาในเขตไทยเพื่อชิงทรัพย์สินเหล่านี้คืนทำให้กองทัพไทยต้องประกาศยกระดับการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดความร้อนสูง และวางกำลังพลพร้อมอาวุธหนักตลอดแนวราวชายแดน การแช่แข็งทรัพย์สินในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บรักษาเงินไว้ในที่ปลอดภัย แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าไทยจะไม่ยอมเป็นทางผ่าน หรือเป็นแหล่งฟอกเงินให้กับธุรกิจมืดของใครอีกต่อไป ทุกย่างก้าวของการดำเนินการในครั้งนี้ถูกจับตามองจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ที่พร้อมจะเข้ามาแทรกแซง หากพบว่ามีความเชื่อมโยงกับการก่อการร้ายหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่รุนแรง สงครามกลางป่าครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงินหลายพันล้านแต่มันคือบทพิสูจน์ศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติที่จะไม่ก้มหัวให้กับอำนาจมืดใดๆอีกต่อไป ท่านผู้ชมครับ แรงสั่นสะเทือนจากการยึดขุมทรัพย์มหาศาลกลางป่าในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่แค่บริเวณแนวชายแดนเท่านั้น แต่มันได้ลุกลามเข้าไปถึงใจกลางกรุงพนมเปญอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่ง รายงานลับจากแหล่งข่าวในแวดวงการทูตระบุว่า ทันทีที่ข่าวการสูญเสียเงินสดจำนวนหลายพันล้านบาทได้รับการยืนยัน บรรดาเหล่านายพลและผู้มีอิทธิพลที่เคยเสวยสุขบนกองส่วยต่างตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกขั้นสูงสุด การประชุมลับถูกจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนในบ้านพักส่วนตัวของบุคคลระดับสูง เพื่อหาทางออกและปิดปาก ผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ระบบอุปถัมภ์ที่เคยแข็งแกร่งกลับเริ่มปริร้าว เมื่อเงินรางวัลที่เคยใช้หล่อเลี้ยงความจงรักภักดี หายไปในพริบตา ความระแวงแคลงใจ เข้าครอบงำทุกพื้นที่ ใครจะเป็นคนต่อไปที่จะถูกกำจัดทิ้งเพื่อรักษาความลับ และใครจะเป็นคนทรยศคนต่อไปเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง นี่คือคำถามที่ดังกึกก้องอยู่ในหัวของผู้กุมอำนาจในเวลานี้ ทหารระดับปฏิบัติการที่เคยได้รับเศษเงินเพียงเล็กน้อย เริ่มมองเห็นความจริงที่โหดร้ายว่า ในขณะที่พวกเขาต้องเสี่ยงตายในป่าลึก เจ้านายของพวกเขากลับกอบโกยผลประโยชน์มหาศาลซุกซ่อนไว้เบื้องหลังความทุกข์ยากของผู้อื่น ในขณะที่ทางการกัมพูชาพยายามใช้กลไกสื่อกระแสหลักในการบิดเบือนข้อเท็จจริง โดยอ้างว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นงบประมาณลับสำหรับการป้องกันประเทศ แต่โลกโซเชียลมีเดียกลับทำหน้าที่ตีแผ่ความจริงในอีกด้านหนึ่งอย่างเผ็ดร้อน ชาวกัมพูชารุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามผ่านแฮชแท็กที่กลายเป็นกระแสโด่งดังว่า เหตุใดเงินภาษีและทรัพยากรของชาติจึงไปกองอยู่ในป่า แทนที่จะอยู่ในระบบงบประมาณแผ่นดินเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ความโกรธแค้นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองหลวง แต่ได้ขยายตัวไปสู่เขตชนบทที่ผู้คนยังคงยากจนข้นแค้น การเปิดโปงของ Al Jazeera เปรียบเสมือนการจุดชนวนระเบิดเวลาทางสังคมที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตความสรธาที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ระบอบอำนาจนิยมในกัมพูชาเคยเผชิญมา และอาจนำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่หากรัฐบาลไม่สามารถให้คำอธิบายที่น่าเชื่อถือได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อหลักฐานคาหนังคาเขาทั้งภาพถ่ายและวิดีโอเนี่ยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก จนไม่สามารถลบเลือนได้อีกต่อไป ทางด้านประเทศไทย การดำเนินการแช่แข็งทรัพย์สินจำนวนมหาศาลนี้ถูกยกระดับขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ข้อมูลเบื้องต้นพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจกับธุรกิจสีเทาในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ การค้ายาเสพติด และการพนันออนไลน์ระดับโลก เงินเหล่านี้ถูกลำเลียงผ่านตัวแทนและบริษัทบังหน้าหลายสิบแห่ง ก่อนจะถูกถอนออกมาเป็นเงินสด เพื่อรอการเคลื่อนย้ายข้ามแดน การที่กองทัพไทยสามารถสกัดกั้นขบวนการนี้ได้ จึงถือเป็นผลงานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของงานข่าวกรอง และความเด็ดขาดในการรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของภูมิภาค รัฐบาลไทยได้เริ่มกระบวนการประสานงานกับองค์กรตำรวจสากล เพื่อขยายผลการจับกุมไปยังผู้บงการที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งคาดว่าจะมีชื่อของกลุ่มทุนข้ามชาติและนักการเมืองระดับท้องถิ่นรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน การตรวจสอบในครั้งนี้จะไม่มีการละเว้น ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะมีอำนาจล้นฟ้าเพียงใดก็ตาม ความคืบหน้าล่าสุดมีรายงานว่าทหารเขมระดับสูงบางรายที่เคยทำหน้าที่อารักขาโกดังแห่งนี้ได้ ตัดสินใจทิ้งฐานที่มั่นและหลบหนีออกนอกประเทศ เนื่องจากเกรงกลัวว่าจะถูกสั่งสังหารปิดปาก โดยกลุ่มอิทธิพลที่เสียผลประโยชน์จำนวนหลายพันล้านบาท การแปรพักตร์ครั้งนี้อาจนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลลับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เกี่ยวกับโครงสร้างการเรียกเก็บส่วยและเครือข่ายทุจริตคอร์รัปชันที่โยงใยไปถึงยอดพีระมิดแห่งอำนาจ ขณะที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงเต็มไปด้วยความอึมครึม กองกำลังของทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันในระยะที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ความเงียบงันที่เกิดขึ้นในป่าลึกขณะนี้ไม่ได้หมายถึงสันติภาพ แต่มันคือการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก่อนที่พายุใหญ่จะพัดกระหน่ำเข้าสู่เวทีการเมืองระดับภูมิภาค ทุกสายตาจากทั่วโลกกำลังจับจ้องมาที่พรมแดนแห่งนี้ เพื่อดูว่าบัญชีส่วยหมื่นล้านจะถูกปิดลงอย่างไร และใครจะเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรอบหลายปีที่ผ่านมา สถานการณ์ที่แหลมคมนี้ได้ยกระดับจากการปะทะกันในป่าสู่การชิงไหวชิงพริบในระดับภูมิภาคอย่างเต็มตัว เมื่อทรัพย์สินจำนวนมหาศาลหลายพันล้านบาทถูกแช่แข็ง อยู่ในความดูแลของทางการไทย สิ่งที่ตามมาคือการพังทลายของระบบนิเวศแห่งอำนาจที่เคยถูกค้ำยันด้วยเงินส่วย นักวิเคราะห์ระบุว่าเงินจำนวนนี้เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้ฟันเฟืองของระบอบการปกครองในพนมเปญยังคงขับเคลื่อนไปได้ เมื่อน้ำมันถังใหญ่ถูกยึดและแช่แข็ง ความขัดแย้งที่เคยถูกซ่อนไว้ใต้พรมก็เริ่มผุดขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยและกัมพูชาที่เคยมีภาพลักษณ์ของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน กลับต้องมาเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบากที่สุดในรอบหลายสิบปี ฝ่ายไทยได้แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งและไม่โอนอ่อนตามแรงกดดันทางการเมือง โดยย้ำชัดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถูกยึดได้ในโกดังกลางป่านั้น จะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบที่โปร่งใสตามหลักสากล และหากพบว่ามีความเชื่อมโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติ ทรัพย์สินเหล่านี้จะถูกยึดเข้าเป็นของแผ่นดิน หรือส่งคืนตามกระบวนการฟอกเงินสากลทันที การตัดสินใจที่เด็ดขาดของกองทัพไทยในครั้งนี้ ได้รับการชื่นชมจากองค์กรระหว่างประเทศอย่างหน่วยงานเฝ้าระวังการฟอกเงินโลก หรือ เอฟ เอ ที เอฟ ซึ่งกำลังจับตามองกัมพูชาในฐานะประเทศที่มีความเสี่ยงสูงในการฟอกเงิน ในขณะที่พนมเปญพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อขอเจรจาลับในการนำเงินเหล่านี้กลับคืนไป แต่ความจริงที่ถูกอัลจาซีราตีแผ่กลับทำให้การเจรจาเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ภาพของโกดังเงินสดที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นระบบท่ามกลางความยากจนของรากหญ้า ได้กลายเป็นหลักฐานความไม่เท่าเทียมที่ทั่วโลกยอมรับไม่ได้ แรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการใช้กฎหมายแมกนิสกีเพื่อคว่ำบาตรบุคคลระดับสูงของกัมพูชา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตและการละเมิดสิทธิมนุษยชน ในกรณีนี้การแช่แข็งทรัพย์สินจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่เงินสดในโกดัง แต่หมายถึงการที่บัญชีธนาคารต่างประเทศ และอสังหาริมทรัพย์ของเครือข่ายผู้มีอิทธิพลทั่วโลกกำลังถูกจับตามองและเสี่ยงต่อการถูกระงับในไม่ช้า ความตื่นตระหนกนี้ส่งผลให้เกิดการไหลออกของเงินทุนจากกัมพูชาอย่างรุนแรง บรรดานักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนการลงทุนเนื่องจากความไม่แน่นอนทางการเมือง และความเสี่ยงในการถูกหางเลข จากมาตรการคว่ำบาตรสากลภายในกัมพูชาเอง ความระแวงแคลงใจในกองทัพได้ขยายตัวไปสู่ระดับการกวาดล้างภายใน มีรายงานว่านายทหารระดับสูงหลายนายที่รับผิดชอบเขตพื้นที่ชายแดนถูกสั่งพักงานและถูกนำตัวไปสอบสวน ในฐานะที่ปล่อยให้ความลับรั่วไหลสู่สื่อต่างชาติ การยิงกันเองของทหารตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงการแย่งเงิน แต่เป็นการแสดงออกถึงความสิ้นหวัง และการต่อต้านคำสั่งที่ไร้ความเป็นธรรม ทหารระดับล่างเริ่มมองเห็นว่าชีวิตของพวกเขาไม่มีค่า เมื่อเทียบกับลังเงินสดที่เจ้านายพยายามปกป้องการแปรพักตร์และการหลบหนีเข้าสู่เขตไทยของทหารเขม กลายเป็นปรากฏการณ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละรายที่หลบหนีมาได้ต่างนำเอาข้อมูลลับเกี่ยวกับเส้นทางการขนเงิน และรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องมามอบให้กับทางการไทย เพื่อแลกกับการคุ้มครองความปลอดภัย ข้อมูลเหล่านี้กำลังถูกรวบรวม เพื่อใช้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการปิดบัญชีส่วยหมื่นล้านอย่างเป็นทางการในเวทีโลก ทางด้านกองทัพไทยได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์จากการตั้งรับเป็นการเฝ้าระวังเชิงรุก โดยมีการใช้ดาวเทียมจารกรรมและโดรนสอดแนมรุน ล่าสุดบินวนตรวจตราตามตะเข็บชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสกัดกั้น ไม่ให้มีการลักลอบสร้างโกดังลับขึ้นมาใหม่ หรือการพยายามชิงตัวประกันที่เป็นพยานสำคัญ การที่ไทยสามารถคุมสถานการณ์และทรัพย์สินมหาศาลนี้ไว้ได้ ได้สร้างอำนาจต่อรองในระดับมหภาคอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็นำมาซึ่งความเสี่ยงต่อการถูกตอบโต้ด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง สงครามเย็นที่ชายแดนในขณะนี้จึงไม่ใช่เรื่องของอาวุธหนักเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสงครามจิตวิทยาและการทูตที่เดิมพันด้วยความมั่นคงของทางภูมิภาค แผนการปิดบัญชีส่วยในครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญว่า อำนาจที่สร้างขึ้นบนความคอร์รัปชันนั้นไม่มีวันยั่งยืน และเมื่อถึงเวลาที่ความจริงถูกเปิดเผย แม้แต่ป่าทึบหรือโกดังนิรภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ไม่อาจซ่อนเร้นความผิดที่ทำไว้กับประชาชนได้ ท่านผู้ชมครับ ในบทสรุปของมหากาพย์การปิดบัญชีส่วย ครั้งประวัติศาสตร์นี้ เรากำลังเห็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของยุคสมัยที่อำนาจมืดเคยรุ่งเรืองอยู่ตามตะเข็บชายแดน การที่กองทัพไทยสามารถยึดและแช่แข็งทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลหลายพันล้านบาทได้นั้น ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จทางทหาร หรือความแข็งแกร่งของหน่วยเฉพาะกิจเพียงอย่างเดียว แต่มันคือชัยชนะของความโปร่งใสในระดับภูมิภาคเงินจำนวนมหาศาลที่เคยถูกซุกซ่อนไว้ในโกดังกลางป่าลึก บัดนี้ได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตอกย้ำถึงความเน่าเฟะของระบบที่ใช้เงินส่วย เป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายและการเมือง การเปิดโปงของ Al Jazeera ผนวกกับการปฏิบัติการที่ฉับไวและเด็ดขาดของทางการไทย ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้มีอิทธิพลในกรุงพนมเปญอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เครือข่ายอำนาจที่เคยคิดว่าตนเองแตะต้องไม่ได้กำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยมาตรการสากลและการตรวจสอบที่เข้มข้นจากทุกทิศทาง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงโครงสร้างอำนาจในระยะยาว อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อนาคตของกัมพูชาหลังจากนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อกำแพงแห่งความกลัวของประชาชนเริ่มพังทลายลง พร้อมกับความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมา ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ยากของประชาชนรากหญ้าเนี่ยได้ย้อนกลับมาทำลายผู้ที่ครอบครองมันเอง ในขณะที่รัฐบาลพนมเปญพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อรักษาเสถียรภาพและภาพลักษณ์ในเวทีโลก แต่ความแตกแยกภายในกองทัพเขมรที่เกิดจากการแย่งชิงผลประโยชน์ที่เหลืออยู่กำลังขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว ทหารหลายนายเริ่มตระหนักว่าความจงรักภักดีที่ไม่มีกินนั้นไม่มีค่าอะไร เมื่อเทียบกับความอยู่รอดของครอบครัว และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ถูกย่ำยีมานาน การแช่แข็งทรัพย์สินในครั้งนี้ยังส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้นำอำนาจนิยมทั่วโลกว่า ยุคของการซุกซ่อนเงินผิดกฎหมายในพื้นที่สีเทาตามชายแดนได้จบลงแล้ว ทุกเส้นทางการเงินจะถูกติดตามด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทุกการทุจริตจะต้องได้รับการชดใช้ไม่ช้าก็เร็ว ต่อหน้าสายตาของประชาคมโลกสำหรับประเทศไทย การปฏิบัติการครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงบทบาทการเป็นผู้นำด้านความมั่นคงที่น่าเชื่อถือในภูมิภาคอาเซียน กองทัพไทย ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยทางบกตามแนวพรมแดนเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นปราการสำคัญในการป้องกันอาชญากรรมทางเศรษฐกิจข้ามชาติ ที่กัดกร่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศ ความเด็ดขาดในการยึดทรัพย์สิน โดยไม่หวั่นเกรงต่อแรงกดดันหรืออิทธิพลทางการเมืองข้ามพรมแดนได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนสากลและองค์กรระหว่างประเทศว่าประเทศไทยจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากการฟอกเงินและธุรกิจสีเทาอย่างแท้จริง การปิดบัญชีส่วยในป่าลึกครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ในฐานะบทเรียนราคาแพงของการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความมั่งคั่งที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมนั้นสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดผู้กระทำความผิดไว้กับผลกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในท้ายที่สุดนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่เสียงปืนนัดแรกที่ทหารเขมรยิงกันเอง จนถึงวันที่ไทยประกาศแช่แข็งทรัพย์สินมูลค่านับหมื่นล้านบาท คือภาพสะท้อนของความหวังใหม่สำหรับประชาชนทั้งชาวกัมพูชาและไทย ที่ต้องการเห็นภูมิภาคนี้ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความโปร่งใสและความยุติธรรม บัญชีส่วยที่ถูกปิดลงในวันนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่จะตามมาในอนาคตอันใกล้ โลกกำลังเฝ้าดูด้วยลมหายใจที่ระทึกว่า ผู้นำในพนมเปญจะรับมือกับวิกฤตความศรัทธาครั้งรุนแรงที่สุดนี้อย่างไร แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ ความจริงได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากป่าลึกแล้ว และไม่มีอำนาจใดในโลกที่จะสามารถกดทับมันลงไปได้อีกครั้ง